ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวัน อ่าวันนี้วันพุธเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หลงวันแล้วค่ะ อ่ะสวัสดีวันพุธนะคะที่ หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ดีเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ทำเนื้อย่างนะคะ นั่งกินหลังบ้านค่ะ กระทะเนื้อย่างนะคะ ยังไม่ได้เอาไปแช่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ไปทำแจ่วฮ้ออยู่หน้าบ้านนะคะ อ๋อก็ทำงานทุกวันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เราก็ไม่ได้หยุดนะคะทำงานทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานก็ไปทำค่ะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาจะหยุดให้วันที่หกกับวันที่เจ็ดนะคะ หยุดให้พนักงานพักผ่อนกันสองวันนะคะ แต่ช่วงปีใหม่ก็ ต้องเปิดทุกวันค่ะนะคะ เพราะว่าก็ยังมีลูกค้าที่เขา เข้ามาใช้บริการนะคะ เข้ามาอุดหนุนนะคะ ที่ร้านกันนะคะ ช่วงนี้ช่วงปีใหม่ก็ก็ขายดีกันอยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าแกก็นั่ง เตรียมรอแล้วค่ะ ยังไงป๋าสุกแล้ว
สวัสดีครับ กินแจ่วฮ้อนครับ
แล้วก็ ทำแจ่วฮ้อนะคะ กินกับป๋าสองคนค่ะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่บ้านค่ะป๋าแกก็ อยู่บ้านนะคะ เพราะว่าพวกอ่า อ่าญาติพี่น้องเนาะเขาก็ทำกันกินกันอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะ เมื่อวานก็แวะไปที่บ้านพ่อมานะคะ เพราะว่าที่บ้านพ่อเขาก็จัดปีใหม่เหมือนกันค่ะนะคะ ย่างหมูกินที่บ้านพ่อนะคะ ส่วนเราก็ทำเนื้อย่างกินกับป๋าสองคนที่บ้านเมื่อวานนี้นะคะหลังบ้านนะคะ แล้วก็ช่วงหัวค่ำป๋าแกก็แวะไปที่บ้านพ่อนะคะเราไปจัดปีใหม่กันนะคะ ก็มีจับของคงของขวัญอะไรกันด้วยนะคะ เพราะว่าที่บ้าน ทางบ้านพ่อป๋านะคะเขาก็จะ จับฉลากของขวัญกันทุกปีนะคะ เอาคลิปแนวทางนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ก็ อ่าจะเป็นช่วงสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายชุดบนชุดล่างค่ะนะคะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ แจ่วฮ้อนะคะ เป็นแจ่วฮ้อเมื่อวานก็อ่า ย่างเนื้อย่างไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ลองเอามาทำเป็นอ่า ใส่หม้อดินค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ทำแจ่วในหม้อดินนะคะ ก็จะมีนี่น้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่วก็จะมีแบบขม นะคะ กับแบบไม่ขมนะคะ จริงมันจะมีอ่าเตาของมันอยู่นะคะเนี่ย แต่ว่าเตาอันนี้มัน อ่า มันเล็กไปเนาะกว่ามันจะ เดือดใช้เวลานานค่ะนะคะ เพราะว่าเตามันเล็กนะคะ เราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นใช้เตานี้ค่ะ มันจะเดือดน้ำมันจะเดือดไวกว่ากันนิดนึงนะคะ เอาก็ อ่าเชิญพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องของเราเนาะมา กิน แจ่วฮ้อด้วยกันนะคะ ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ หน้าบ้านค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะ จัดหน้าบ้านเนาะ ปีใหม่ก็ เป็นแบบนี้ทุกปีค่ะนะคะ ก็ไม่ได้ไปร่วมสังสรรค์ ที่ไหนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เราก็ จะ ปาร์ตี้เล็กๆนะคะ กันสองคนกับ ป๋านะคะ ไม่ได้ไปปาร์ตี้ที่ไหนเลยค่ะ บางทีก็มีอ่า เพื่อนนะคะ บางทีก็มานะคะ ถ้าเขาว่างเขาก็จะมาเนาะ อ่า ถ้าไม่มาก็ อ่า แสดงว่า กลุ่มเพื่อนๆเขาก็อ่าจัดปาร์ตี้กันที่บ้านเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งปีก็จะมีครั้งหนึ่งเนาะปีใหม่นะคะ ส่วนมากเขาก็จะกินกันในครอบครัวของเขาเนาะ ก็จะไม่ค่อยได้ออก ไปอ่าร่วม สังสรรค์กันกับอ่า พวกเพื่อนฝูงนะคะ ที่อื่นกันนะคะ ส่วนมากเขาก็จะ อ่าจัดปาร์ตี้กันที่บ้านมากกว่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแนวทางกันเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอเล่าความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังกันนิดนึงเนาะ เพราะว่า ฝันดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี มันมีตัวเลขอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ฝันว่า คืนวันที่สามสิบนะคะ เราเลิกงานกลับมานะคะ มันก็จะเป็นเช้าวันใหม่ของวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนาะ เราเลิกงานกลับมาประมาณตีสามครึ่งนะคะ ถึงบ้านก็เกือบตีสี่นะคะ ตอนนี้ ก็ อ่า มันนอนไม่หลับเนาะ มันเลยเวลานอนนะคะ อ่า เราก็ดูนาฬิกาแล้ว เออ หกโมงมันก็เริ่มง่วงแล้วนะคะ เราก็เลย อ่า งีบไปเนาะ ตอนนี้ฝันนะคะ ว่า เลขออกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าฝันว่า เขาประกาศผล รางวัลนะคะ เราก็เลยถาม อ่าผู้หญิงคนนึงนะคะซึ่งจำไม่ได้นะคะว่าเป็นใครเนาะถามเขาว่า พี่เลขออกอะไร แล้วเขาบอกว่าออก เจ็ดสี่ โอ้ในฝันเรากรี๊ดลั่นเลยนะคะเพราะว่าเราซื้อไปเยอะด้วยนะคะ แล้วเราก็ถามว่าแล้วสามตัวล่ะ เขาบอกว่าเจ็ดสี่บนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เจ็ดสี่บนนะคะ แล้วเราก็เลยถามว่าเอาแล้วหลักร้อยล่ะสามตัวคืออะไร เราจำไม่ได้ว่าหลักร้อยคือตัวไหนนะคะพี่น้อง เอฟ ซี แต่ มันอยู่ในเนี่ยค่ะเด่นหลักร้อยที่เราลงให้นะคะสามห้าตัวนี้ค่ะนะคะ กรี๊ดลั่นบ้านเลยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะฝันว่าถูกเลข ได้เป็นแสนเลยนะคะ ดีใจมากเลยนะคะว่าถูกสามตัวตรง นะคะ ได้เงินเป็นแสนเลยนะคะ อ่ะก็ลอง เอาไปเป็นแนวทางกันดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะก็ไม่รู้ว่าจะฝันแม่นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ฝัน อ่า แบบนี้มานานแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ฝันว่าถูกเลขนี่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ขอให้ให้ถูกเลขกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าอ่าศูนย์ถึงเก้านะคะศูนย์ถึงเก้าเนี่ยเราตัดตัวที่มันติดดับออกนะคะ แล้วเราก็เอามาจับคู่วินกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยอย่างข้างบนเนี่ยเราจับได้แค่หกคู่นี้เท่านั้นนะคะ สี่ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า สี่ สี่และเจ็ด สี่นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันค่ะ ศูนย์ถึงเก้านะคะ ตัดตัวที่ติดดับแล้วนะคะเราจับคู่วินแล้ว ข้างล่างมันจะได้หลายคู่นิดนึงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ มีแปด เก้านะคะแปด หก แปด เจ็ด สี่ เก้า สี่ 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 หก ห้า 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 เจ็ดและห้า เก้านะคะ ก็ ลอง อ่า นำไปพิจารณาดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะถ้าชอบแนวทางที่เราลงให้ในชุดสรุปโค้งสุดท้ายบนล่างนะคะก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคดูนะคะพี่น้อง เอฟ ซี พรุ่งนี้เลขออกแล้วนะคะ ตัวที่เราวงกลมมาให้คือตัวที่เน้น นะคะ เราจะเน้นเจ็ดสี่ข้างบนแล้วก็แปดเจ็ดข้างล่างนะคะสองคู่นี้นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในพรุ่งนี้ดูเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากนะคะ กันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ อ่ากินแจ่วฮ้อก่อนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะไปทำงานที่ร้านต่ออีกนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่นะคะ หลังเลขออกนะคะ สวัสดีค่ะ